ครับผมวันนี้เราก็สวัสดีกันยามเย็นครับผม พอดี ได้สินค้ามาใหม่ เราจะมาลองครับผมเป็น สารฟื้นฟูแบตเตอรี่พอดีซื้อมาสองขวด ขวดละสามสิบซีซีเขาให้หยอดลงไปในแบตเตอรี่ช่องละห้าซีซีครับผมเพราะตอนนี้แบตเรา มันใช้มาประมาณ เกือบสองปีแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปทดลองใส่กันเลย นะครับ น้ำยาเลยครับผมเพราะว่าผมมีแบตเตอรี่สองลูก เดี๋ยวเราไปเปิดช่องก่อนครับ ช่องละห้าซีซีดูขนาดเรือ ขวดนึงก็จะใช้อยู่ประมาณแบตเตอรี่ลูกหนึ่งครับผม เป็นสารเคมี ดูมันซิ ว่าจะได้ประมาณขนาดไหน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมที่ คอยติดตามคลิปผมอยู่ก็ หลังจากที่เราเติมน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่ ก็ได้ขับรถไปเที่ยวทาง อู่ตะเภามาครับผมหาดทราย อี โอ ดี ครับผม ก็รถเพิ่งมาจอด เดี๋ยวเราไปเช็คค่าโวลต์ของไฟกันครับผม ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เที่ยงเที่ยงครับแดดเปรี้ยงเลย ตอนนี้ค่าไฟของเรามันอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ครับผม อาจจะไม่ชัดเจนแสงมันเข้าด้วย สิบสองจุดเก้า แล้วเดี๋ยว เราจะทิ้ง ไว้สักพักใหญ่ๆครับผมแล้วตอนเย็นจะมาทำการ เปิด เปิดวัด ค่าโวลต์ ให้ดูกัน <coughs> ว่าค่าไฟมันจะอยู่ที่ สิบสอง เท่าไหร่ครับผม แต่ก่อนเติมนั้นค่าของไฟแบตเตอรี่ค่าโวลต์มันอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง สิบสองจุดสอง ครับผม แล้วเดี๋ยวเย็นเรา จะมาทำการ เช็คไฟให้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับผม แดดเปรี้ยงๆเลยเที่ยงๆเดี๋ยวเราจะมาดูตอนมืดกันครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คไฟ มองเห็นไหมครับผม สิบสองจุดเจ็ด ครับผมก็รถก็จอดทิ้งไว้พักใหญ่ๆแล้ว ก็เดี๋ยวเรา เอามิเตอร์ตัวนี้มาจิ้มดูกันอีกทีหนึ่งครับ แบตอยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราดูตัวเลขกันว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ เราใช้มิเตอร์จริงจับเลยครับผม อืมจับมือเดียวครับไม่ถนัดอีก ตัวนี้ กำลังเสียบอยู่ครับผม ไม่มีตัวคีบช่วย เดี๋ยวแย่ดินลงไปก่อนนะ อ่าโอเคครับผม มิเตอร์ก็ จะขึ้นอยู่ที่ สิบสองเจ็ด จุดสิบสองเจ็ดสองครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คฝั่งนู้น อีกลูกหนึ่งครับ อาจจะตาลายนิดนึง ดีไม่ได้เอาขากล้องมาครับ แล้วลูกที่หนึ่งที่เราเติมไปน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่ แงะมันออกมา บริหารงานโดยช่างเชษในโกล <coughs> เดี๋ยวดูกันครับผมขั้วไหนขั้วบวกขั้วไหนขั้วลบเอ่ย งง มองไม่เห็น โอเคขั้วบวกฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแช่บวกไว้ก่อนเลย ไม่ได้เอาตัวหนีบมา ก็จิ้มเข้าไปแล้วครับผม ลูกนี้ก็ สิบสองเจ็ดสามครับผม ก็สองลูก ค่าไฟ ก็ถือว่าโอเคครับผม แสดงว่าน้ำยามันเข้าไปสลายตัวซัลเฟตฟื้นฟูแบตเตอรี่ให้มันกลับมาใหม่อีกที คือ เดี๋ยวเราไปเช็คลูกหน้าเปิดฝากระโปรง แล้ว อืมเข้าลูกอ่อนครับผม <laughs> ตั้งให้หน่อยดิ ดึงขาให้หน่อย ดึงขาตั้งให้หน่อย
โอ้โหไอ้เรื่องเรื่องขี้เกียจแล้วทำไง
<laughs> ฮะก็มึงยกโยกมามือเดียวดิ
โอ้
เอานะครับล็อกเออ หารูไม่เจออีกโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเช็คลูกหน้า ตัวนี้ที่เติมน้ำยาไปวันนั้น ก็เติมทั้งหมดครับผมเดี๋ยวเราจิ้มขั้วบวกไปก่อน แล้วก็ขั้วลบตาม โอเค สายจิ้มแล้วครับผม แล้วมาเข้ามิเตอร์ก็จะได้ สิบสาม สิบสามศูนย์ห้าครับผมถือว่าน้ำยาโอเคเลยครับผม ก็ปกติมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ สิบสอง สิบสองจุดสอง นี่รถก็ดับทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆแล้วครับผม อันนี้ไม่ใช่แบตใหม่นะครับผมก็เป็น แบตเก่าที่ใช้มาเป็นปีแล้วครับ แล้วก็มาเติมน้ำยานี่แหละ เพราะเรารถเรามันเป็นรถเครื่องเสียงด้วยก็เลยต้องขี้เกียจถอดแบตเตอรี่บ่อยๆก็สรุปว่าน้ำยาตัวนี้ก็ โอเคครับผม นี่แบตแบตลูกนี้ก็สองปีกว่าแล้วครับผม เติมน้ำยาเข้าไปก็เห็นผลก็ขึ้น สิบสองจุดเจ็ด อันนี้ก็ เกือบสามปีแล้วครับผม ก็อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด เหมือนกันตั้งแต่เติมน้ำยาเพราะเติมพร้อมกันก็เลยขึ้นเท่ากันทั้งหมดครับผม ก็สรุปว่าน้ำยาตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ครับผม น้ำยาสลาย ซัลเฟต เคมีขวดเล็กๆขวดละสามสิบซีซีหยอดเข้าไปช่องละห้าซีซีครับผมเห็นผล ขอถ่ายรูปหน่อยอาจัดไป โอเคนะครับผมขอจบการรีวิวแค่นี้ สวัสดีครับ อันนี้ก็ตอนเก่าตอนที่เรากำลังเติมน้ำยาครับผมก็
เราจะไปหยอดฝั่งนู้นกัน ฝั่งนี้ปิดไปก่อนครับผมนะฮะ
เอามาเปิดให้ดู
ช่างเชษในโตร โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดฝั่งนู้นกันครับ อันนี้จะเป็นขวดที่สองครับผมพอดีเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองเติมกันเลยครับผม
เดี๋ยวผมกอเดินหน้าแล้วกันครับผม ตอนที่
ที่ โอเคครับผม
นี่ก็ตอนที่ วัดค่าแบตที่แล้วครับ
เดี๋ยวเราปิดก่อนงง
ลูกหน้าสิบสอง
อ่าตอนนี้อันนี้
สิบสอง
ตัวนี้จะเป็นลูกหลังนะครับผม สิบสองจุดสอง ที่เราเติมน้ำยาเข้าไปแล้วสองลูก ตัวบนนี้จะเป็นลูกหน้าที่เรากำลังจะเติมครับผมเดี๋ยวเราเช็คไปก่อน ก็อยู่ที่ สิบสองจุดสอง อ่ะและเดี๋ยวเราไปเติมน้ำยา ทิ้งไว้เลยครับผม
สองจุดหนึ่งนะครับผมลูกหน้า ตอนที่ยังไม่ได้เติม
ครับตอนนี้เรา จะไปทำการเติมน้ำยาด้านหน้าครับผมช่องละห้าซีซีขวดหนึ่งมีสามสิบซีซีครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ครับ
ขวดหนึ่งสามสิบซีซี
จะสรุปว่า
ฉลาก
ที่เราเติมไปแล้วก็ไฟก็ขึ้นตามที่เห็นเลยครับผมสิบสาม
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
สิบสามโวลต์ด้านหน้า
ครับผม
จะไม่ได้ติดเครื่องนะครับ
เราเติมช่องแรกก่อนเลยห้าซีซี
ด้านหลัง
หมดแล้วหมดเลย
สิบสองจุดเจ็ดครับผม ประมาณนี้ จากค่าเดิมที่เรามีอยู่ ก็ฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้เยอะครับผม แบตที่ใช้เป็นอายุประมาณเกินปีขึ้นไปแล้วครับผม โอเคนะครับผม ขอจบรีวิวแค่นี้ครับ สรุปว่าผ่านให้ห้าดาวครับผม ห้าดาวเต็ม